อยู่ในคนดีที่เคยบอกรักฉันที่ดูแลห่วงฉันฉันต้องรออีกนานแสนนานเท่าไร
คุณพิทักษ์
เธอคือใครสาริกา
สาริกาก็เป็นสาริกาสิคะ ใจเป็นใคร
ไม่ใช่ เธอเข้ามาที่สลายุทธพิชัย เพื่อจะทวงทุกอย่างไปจากฉัน
ที่นี่มีอะไรที่เป็นของคุณด้วยเหรอคะคุณพิทักษ์ หรือว่าคุณคิดว่าสรายุทธพิชัยเป็นของคุณ อย่าคิดว่าทุกอย่างเป็นของคุณสิคะ อีกหนึ่งเดือนก็จะถึงวันเปิดพินัยกรรมแล้ว สิทธิผู้ดูแลทรัพย์สินของคุณกำลังจะหมดไป แล้วคุณก็จะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับสรายุทธพิชัยอีกเลย
นางเด็กเมื่อวันซืน ตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกัน เธอรู้จักฉันอยู่แล้วใช่ไหม เธอวางแผนไว้ตั้งแต่ต้น ที่จะเข้ามาที่สลายุทธพิชัย ใช่ไหม เธอคือชมพู่ใช่ไหมสาริกา
ฉันจะเป็นชมพู่หรือไม่เป็น มันทำให้อะไรเปลี่ยนไปด้วยเหรอคะ ยังไงหลังวันเปิดพินัยกรรมคุณมันก็ไม่เหลืออะไรอยู่ดี
ปากดีใช่ไหมฮะ เธออยากตายมากใช่ไหม
คุณพยายามส่งคนมาฆ่าฉันหลายครั้ง แต่ฉันก็รอดมาตลอด ฉันไม่ตายง่ายๆหรอกค่ะ จนกว่าจะได้เห็นคุณรับกรรมที่คุณก่อ
รับกรรมอย่างนั้นเหรอ รับกรรมเหรอ โถ่เฮ้ยถ้าเวรกรรมมันมีจริง ป่านนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว แต่ว่าเป็นยังไงตอนนี้ฉันก็ยังสุขสบายดีฮะ คนที่ดิ้นรนจะเป็นจะตายเนี่ย ก็มีแต่เธอกับเทวราชเท่านั้นฮะ
คุณพิทักษ์ครับ
มีอะไรจะพูด ฮะ
คุณเทวราชครับ
ฉันไม่ได้ตามนายมากินข้าวนี่
ผมไม่ได้มากินข้าวครับ
แล้วมีอะไร
ผมว่าคุณเทวราชออกไปดูเองดีกว่า
ไม่คุ้นเลยค่ะคุณตำรวจ
สวัสดีครับคุณเทวราช
สวัสดีครับผู้การกิจ มีอะไรหรือเปล่าครับ
อินทรีเกิดอะไรขึ้นทำไมตำรวจมากันเต็มเลยอ่ะ
สวัสดีครับคุณพิทักษ์
สวัสดีครับ มีเรื่องอะไรกันเหรอครับเนี่ย
ผมมาขอเชิญคุณพิทักษ์ไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจด้วยครับ
ยินดีครับ
เชิญครับ
ในที่สุด ผมก็ได้เห็นวันนี้นะ
ก็แค่ถูกเชิญไปสอบสวนเนี่ยอย่าเพิ่งด่วนสรุปสิ
ใครจะรู้ล่ะ ก็หลักฐานทุกอย่างมันฟ้องว่าอาเป็นคนทำ
แกไม่รู้สึกผิดบ้างเหรอที่ทำกับผู้มีพระคุณแบบนี้ ฉันดูแลแกมาทั้งชีวิตเนี่ยตั้งแต่พ่อในพลแกตาย
ทำไมผมต้องรู้สึกผิดด้วย ในเมื่ออาจจะหุบสมบัติของพ่อผม และผม ในฐานะทายาทคนเดียวของสรายุทธพิชัย ผมจะไม่ปล่อยให้เรื่องนั้นมันเกิดขึ้นแน่
<laughs> ไอ้โง่ เอาแต่ไล่เห่าคนอื่นไม่รู้ความจริงอะไรเลย
อาต่างหากที่ไม่รู้อะไร เรื่องทุกอย่างที่อาทำไป มันกำลังจะถูกเปิดเผย แล้วอาก็จะไม่เหลืออะไรเลย
ถ้าฉันไม่เหลืออะไรเลย แกก็ไม่เหลือเหมือนกัน
พี่พิทักษ์
ไม่มีอะไรหรอกรัศมี สบายใจได้นะ
ค่ะ ไม่ได้เจอกัน
โอ๊ยโอ๊ย
เมียจ๋า
โอ๊ยหาน
คิดถึงจังเลย
เข้ามาได้ยังไงเนี่ย
เอ้าก็เดินเข้ามาสิ เอ๊ะ นี่มันจดหมายที่คุณพิทักษ์ส่งมาให้ที่พระตะบองเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนี่
เราต้องจัดการฆ่าในพลสรายุทธที่ชายแดนระหว่างเดินทางกลับกรุงเทพ เธอกับหานจะได้ค่าตอบแทนหลายหมื่นบาท
ทำไมทำหน้าเครียดอย่างนั้นล่ะจ๊ะเมียจ๋า
ก็พี่พิทักษ์อ่ะจะให้เราสองคนกำจัดนายพลสรายุทธระหว่างเดินทางกลับจากพระตะบอง ฉันว่า เธอโทรศัพท์ไปคุยกับเขาเองดีกว่า
ได้จ้ะเมียจ๋า ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย Don't worry ทำไมเธอยังไม่ทำลายมันทิ้งอีก นี่ ถ้าเกิดมีคนมาเห็นจดหมายนี้เข้าเนี่ย เธอกับคุณพิทักษ์เนี่ยจะถูกจับได้เลยนะว่าอยู่เบื้องหลังทั้งหมด
ฉันจะไม่ทิ้งจดหมายนี้หรอก
ทำไมล่ะจ๊ะเมียจ๋า กลัวคุณพิทักษ์หักหลัง
เผื่อว่ามันจะมีเรื่องที่คาดไม่ถึง
ไม่หรอกมั้งร่วมมือกันมานานขนาดนี้
แต่ตอนนี้พี่พิทักษ์ถูกจับแล้วนะ และตำรวจก็กำลังตามสืบจากพยานบุคคลอยู่
จะไปกลัวอะไร พยานบุคคลก็ตายหมดแล้ว
ลูกนางจิตแม่บ้านในพลอัครเดชไง ตำรวจกำลังตามตัวอยู่ แต่ว่าเราต้องจัดการมันก่อนที่มันจะให้การกับตำรวจนะหาร
ได้สิจ๊ะเมียจ๋า เดี๋ยวพี่หานคนนี้เนี่ย จะเป็นคนจัดการให้เอง
เรื่องที่เกิดขึ้น คงทำให้คุณอาไม่สบายใจมากสินะครับ
ความจริงอ่ะ มันเป็นสิ่งไม่ตาย ถ้าเกิดหลักฐานทั้งหมดชี้ว่าคุณพิทักษ์เป็นคนผิด อาก็ต้องยอมรับและผ่านมันไปให้ได้
แต่ถ้าไม่ไหว ก็อย่าฝืนนะครับ แล้วถ้ามีเรื่องอะไรให้ผมช่วยได้บอกผมเลยนะครับ
นี่เรากลายเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ปกติเห็นไม่เคยเป็นห่วงใคร ยิ่งถ้าเรื่องหยุ่มหยิมนะ ยิ่งทำให้เรารำคาญไปกันใหญ่
คงเป็นเพราะ มีใครบางคนทำให้ผมรู้จักคำว่า ทนุถนอม แล้วก็อ่อนโยนมั้งครับ คุณอาอยากได้ อะไรร้อนๆไหมครับเดี๋ยวผมให้คนเอาขึ้นมาให้
ไม่ต้องหรอกจ้ะ กลับห้องไปนอนเถอะ ไม่ต้องเป็นห่วงอา
ถ้างั้นผม ผมไปนะครับ
อืม
คุณพ่อเจ้าขา อาพิทักษ์ถูกจับแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นวันแรก ที่สาริกาได้อยู่ในบ้านของเราอย่างสบายใจ คดีท่านอัครเดชเป็นคดีแรก อาพิทักษ์จะต้องชดใช้ความผิดที่ทำไว้กับทุกคน สาริกากับพี่เทวราช จะทำทุกทางให้ตำรวจได้หลักฐานฆาตกรรมคุณพ่อค่ะ
ดนตรีบำบัดลดความเครียด เพลงนี้คุณพ่อแต่งให้ชมพู่เป็นพิเศษเลยนะ และอีกอย่าง เพลงเนี้ยชมพู่เล่นให้พี่เทวราชฟังเป็นคนแรกด้วย
ไม่เคยแพ้ใครแต่ทำไมฉันต้องแพ้เธอ กี่ครั้งกี่คน
คุณเทวราช
ที่เจอใจฉันไม่เคยเป็นอย่างนี้ จากไม่เคยสนใจก็แค่ความรัก